สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราช่อง พี่น้ำเพชร vs น้องตังหยงแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะพ่อควานแม่ควานได้นำทรายนะคะ มาลงให้น้องช้างนะคะ ตรงที่เป็นหลุมเป็นบ่อให้น้องช้างได้นอนได้เล่นนะคะ มาชมกันเลยค่ะ เอาลงเลยจ้ะ มาดูความน่ารักของตังหยงนะคะ เอาลงเองจากรถเลยนะคะ จะช่วยเอาลงนะคะ
เขาบอกว่าเขาที่ลงแล้ว ไปมาอีกบ่นี่ ไปมาอีกบ่ เอาเลยเนาะ
ตอนนี้นะคะก็จะเอาทรายลงจากรถแล้วนะคะ เพื่อให้น้องๆได้นอนได้เล่นนะคะ ดูน้องตังหยงนะคะ จะช่วยเอาลงจากรถนะคะ เอาทรายนะคะ ดีใจมากนะคะ ที่ได้เล่นทรายนะคะ มาดูความน่ารักของน้องตังหยงเลยจ้า ช่วย พี่ๆเอาทรายลงจากรถนะคะ
เก่ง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  เก่งเลยโอ้เก่งดีว่ะ เล่นกันเลยนี่คุยไหมคุยกองข้างไหมหันไหม คุยยังอยู่ข้างล่างอยู่คุยกันข้างไหมนี่นี่นี่ข้างเนี่ยคุยลงมา คุยลงมา กับใส่ตากันเลย ช้าเว้ย ช้ากันเลยเว้ย นี่เราก็กำเลยตา
มาดูน้องตังหยงนะคะ
เดี๋ยวด้วย น่านอนเลยนี่อยากเกียกจังเขาอ่ะ นี่ โชว์เลยโชว์เลย
ดีใจมากนะคะ ได้เล่นทรายแล้วนะคะพ่อควานแม่ควานได้นำทรายมาให้น้องๆได้เล่นนะคะ
โชว์โชว์ โอ้ยว่าพี่เรื่อยนะโอ้ย
ได้นอนอย่างสบายนะคะ
ทำไปเขาเล่นน้ำแน่มึงเล่นเรื่องของไร
น้องตังยงดีใจมากนะคะ ได้เล่นทรายนะคะ
เล่นน้ำกันได้ไหมเว้ย เล่นเรื่องของคนเดียวมันก็ไม่แน่เลย
ช่วยพี่ๆเอาทรายลงจากรถด้วยนะคะโอ้น่ารักมากเลย
เล่นน้ำกันตัวของมวล
ดูนะคะตังยงจะช่วยดันรถให้ พี่ๆแล้วนะคะ
จะไม่โยกรถกันนะเว้ย
<laughs>
เดี๋ยว เข้าไปเล่นนู่นนี่ไม่โยกรถกันไหน ใช่ โอ้เขาขั้น
ถูนะคะ คันงวงนะคะ เลยเอางวงไปถูตรงท้ายรถพี่ๆที่เอาทรายมาลงให้นะคะ ช่วยเอาทรายลงจากรถด้วย น่ารักมากเลย ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ รถแรกนะคะคันแรกนะคะเอาทรายมาลงให้น้องได้เล่นนะคะ ได้นอนนะคะ คันนะคะ เอางวงไปถูนะคะ ตรงท้ายรถ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เอาทรายลงจากรถเสร็จแล้วนะคะ ตังหยงพี่น้ำเพชรดีใจมากเลยนะคะ ได้ทรายไว้เล่นแล้วก็ได้นอนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
มาอีกมาอีกเก่งเนี่ย
คันรถแรกนะคะ ผ่านไปแล้วเหลืออีกหนึ่งคันรถนะคะ ตอนนี้ที่ ทรายลงจากรถเสร็จแล้วนะคะ น้องๆดีใจมากเลย เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่น้ำเพชร vs น้องตังหยง Family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ